สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ It's a Myth Podcast ที่จะพาทุกท่านไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่พวกคุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเราต้าเติ้ลอีกและโน้ตครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับ
ซื้ออะไรมากินอีกแล้วเติ้ล
ชีสแท่งน่ะหนึบหนึบหนับหนับเย็นดีแถมยังโปรตีนเน้นๆเลยนะ
อ้าวชีสมันต้องกลมเป็นก้อนๆไม่ใช่เหรอเป็นก้อนกลมๆมีรูเหมือนหนูแทะไม่ใช่เหรอ
ชีสอะมันมีหลายแบบน่ะจะแท่งจะกลมจะก้อนจะอะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับผู้ผลิตน่ะส่วนเรื่องหนูแท้น่ะเหรออันนี้ก็ไม่น่าใช่หนูแท้นะ คิดจริงๆเหรอว่ารูพวกนั้นมันมาจากหนูแล้วหนูก็ชอบกินชีสอะน้อง
ต้องบอกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเนาะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ความเชื่อที่พวกเราจะมาหาคำตอบในวันนี้กันนะครับคือความเชื่อที่ว่า หนูชอบกินชีสจริงหรือไม่นั่นเองนะครับ เริ่มไงก่อนดีเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังกันหน่อยว่าที่มาของเรื่องนี้มันมาอย่างไงนะเติ้ลเนาะ
ได้จ้า ไอขอย้อนเวลากลับไปเมื่อกาลสมัยนะฮะ สมัยที่การเก็บอาหารเนี่ยไม่ได้ง่ายเหมือนกับปัจจุบันที่ว่าเราสามารถจะโยนอะไรก็ตามเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นได้ในสมัยก่อนเนี่ยอาหารส่วนใหญ่ก็จะถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิดเสียมากกว่าครับตัวอย่างเช่นการแขวนเนื้อการเก็บข้าวในถุงหรือว่าการใช้แว็กซ์ในการเคลือบก้อนชีสซึ่งการเก็บอาหารในพื้นที่เปิดเนี่ยนะฮะก็ไม่สามารถป้องกันไอ้พวกเจ้าหนูสุดแสนจะหิวได้ แต่ว่า เนื่องจากพวกหนูเนี่ยไม่สามารถที่จะไต่หลังคาแบบสไปเดอร์แมนเพื่อที่จะไปกินเนื้อที่แขวนไว้จากเพดาน พวกมันจึงหันไปกินข้าวในถุงแล้วก็ชีสกันเสียมากกว่า ซึ่งการที่พวกมันไปขโมยข้าวนั่นนะฮะมันจะทิ้งหลักฐานในการขโมยไว้น้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีเลยแต่ก้อนชีสที่ถูกกัดเนี่ยจะมีหลักฐานที่ชัดเจนมากกว่า ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ผู้คนสมัยก่อนเนี่ยนะครับมีความเชื่อที่ว่าพวกหนูเนี่ยชอบกินชีสทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยพวกมันก็ชอบกินทุกอย่างนั่นแหละครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างชีสกับหนูเนี่ยก็คืองานศิลปะนั่นเองครับ ด้วยเหตุผลที่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อเราต้องการที่จะสื่อถึงหนูแล้วก็อาหารการวาดก้อนชีสที่เป็นรูปก้อนสามเหลี่ยมแล้วก็มีรูชีสบวกกับหนูเนี่ยเพื่อตกแต่งพื้นหลังของงานเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็เข้าใจได้มากกว่าการวาดหนูกับเนยถั่วหรือว่าหนูกับเมล็ดข้าวหรือว่าหนูกับธัญพืชซึ่งนั่นเนี่ยก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำความเชื่อตรงนี้ไปอีก ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าคุณผู้ฟังส่วนใหญ่เนี่ยในรุ่นราวคราวเดียวพวกผมเนี่ยนะน่าจะได้ภาพจำระหว่างหนูกับชีสมาจากการ์ตูนวัยเด็กเรื่องทอมแอนด์เจอรี่แน่นอนครับ เพราะเกือบจะทุกตอนเลยเราจะเห็นภาพที่แสดงว่าหนูกับชีสเนี่ยเป็นของคู่กันเช่นกับดักหนูที่มีชีสวางอยู่หรือไม่ก็เจอรี่เนี่ยละเมอเดินตามกลิ่นชีสซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่พวกเราในตอนนี้ จะไม่ค่อยเห็นหนูกับชีสในชีวิตจริงแต่ด้านมีความคิดที่ว่าหนูเนี่ยชอบกินชีส
เมื่อกี้เห็นทิมมี่ mention เรื่องรูบนชีสเนี่ยผมก็อยากรู้นะครับว่ารูพวกนั้นนี่มันคืออะไรมันคือรอยกัดของหนูหรือเปล่านะครับ
ตั้งใจฟังดีมากเลยนิสิต ผมคิดว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะคิดว่ารูพวกนั้นอ่ะเป็นรอยหนูแทะนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยรูพวกนั้นเนี่ยมันมาจากกระบวนการการผลิตของชีสต่างหากแหละครับ ชีสที่มีรูคือสวิสชีสครับ เนื่องจากการทำชีสจะมีการเติมแบคทีเรียเข้าไปในนม เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในโครงสร้าง แล้วก็ทำให้เกิดก้อนแข็งๆที่เราเรียกว่าชีสนั่นเอง แล้วทำไมชีสสวิสถึงมีรูล่ะ ก็เพราะว่าแบคทีเรียที่เราใช้ทำชีสที่มีชื่อว่าแบคทีเรียโพพิโอนิก ซึ่งเมื่อมันเปลี่ยนโครงสร้างของนมให้เป็นชีสเนี่ยจะเกิดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทำให้เกิดเป็นรูโบ๋งครับ หรือในทางการผลิตเนี่ยจะเรียกว่าไอซ์นั่นเอง ถ้าคุณผู้ฟังนึกภาพไม่ออกเนี่ยลองจินตนาการง่ายๆก็ได้ครับ เหมือนเราเป่าลูกโป่งในชีสแล้วลูกโป่งก็พองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนแตกโพะก็จะเกิดช่องว่างขึ้น แต่ถ้าว่าชีสมันยังคงอยู่ในสภาพเดิมทำให้เกิดรูชีสอย่างที่เราเห็นในการ์ตูนนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมได้ฟังในมุมมองของความเชื่อกันไปแล้ว ทีนี้มาลองฟังเรื่องของความจริงกันบ้างดีกว่าครับ แรกสุดเลยเนี่ยก็ต้องตอบคำถามก่อนว่าสรุปแล้วหนูเนี่ยมันชอบกินชีสจริงหรือไม่ คำตอบอะครับมันก็คือไม่จริงครับเพราะว่าอะไรเนี่ยหรอมาลองดูกันดีกว่าครับ ข้อแรกเลยคือชีสอะครับ ไม่ใช่อาหารที่มักจะเก็บหรือว่าสามารถหาได้ตามพื้นที่ที่หนูอาศัยอยู่ ซึ่งนั่นนะครับมันก็หมายความว่าเจ้าหนูอ่ะมันก็คงจะไม่ได้กินชีสบ่อยหรือมากพอที่จะทำให้มันถึงขั้นที่จะหลงไหลในชีสได้ ข้อ2ครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าหนูเนี่ยมันมีจมูกที่ดีแล้วก็ใช้จมูกดมกลิ่นเพื่อหาอาหาร แต่ตัวชีสเองอ่ะมันก็มีกลิ่นเฉพาะตัวที่ฉุนและรุนแรงมากยิ่งโดยเฉพาะเจ้าของขึ้นชื่ออย่างบลูชีสนะครับที่ใครหลายๆคนเนี่ยยังทนกลิ่นของมันไม่ไหว จึงจะไม่แปลกเลยที่หนูได้กลิ่นชีสแล้วเนี่ยมันจะแตกกระเจิงมากกว่าที่จะเข้ามาลุมสวาปามเจ้าชีสนะครับ และข้อสุดท้ายเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เคยมีกล่าวว่าหนูเนี่ยมีแนวโน้มที่จะชอบอาหารที่มีน้ำตาลในปริมาณมากซึ่งต่างจากชีสที่เต็มไปด้วยโปรตีนแล้วก็มีรสชาติที่ไม่ค่อยจะหวาน ถ้าคุณผู้ฟังอยากพิสูจน์ก็ลองเอากับดักหนูที่วางช็อกโกแลต กับที่วางชีสไว้แล้วดูกันครับว่าหนูจะชอบกินอะไรมากกว่ากัน ผมรับรองได้เลยว่าช็อกโกแลตเนี่ยหายเกลี้ยงก่อนแน่นอน ครับก็จากที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเหตุผลว่าทำไม หนูถึงไม่ได้ชอบกินชีสแบบที่ทุกคนเข้าใจ แต่จะบอกให้นะครับต่อให้คุณไม่มีชีสในบ้านก็ไม่ใช่ว่าบ้านคุณเนี่ยจะไม่มีหนูเจ้าหนูเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ
คุณผู้ฟังครับ สำหรับหนูการหาอาหารเนี่ยก็คงเป็นเพียงแค่สัญชาตญาณของมันที่ต้องทำเพื่อเอาตัวรอดใช่ไหมครับ นั่นรวมไปถึงการที่ครัวของพวกคุณเนี่ยถูกรุกรานด้วยใช่ไหมล่ะ สำหรับบางท่านเนี่ยมันอาจจะฟังดูธรรมดาธรรมดาที่เจอหนูในบ้าน แต่เรายืนกรานตรงนี้เลยนะครับว่าคุณกำลังประสบปัญหาที่อาจจะนำไปสู่อันตรายถึงชีวิตเลยก็ว่าได้ ทำไมน่ะเหรอครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าหนูเข้าบ้านคุณมาจากทางไหนได้บ้าง ถ้ายังคิดไม่ออกเนี่ย ลองคิดถึงขนาดของหนูก็ได้ครับ สำหรับผมแล้ว มันเข้าได้ตั้งแต่ท่อระบายน้ำ ฝาหลังคา หรือแม้แต่ช่องดักอากาศเลยก็เป็นไปได้ครับ ทำไมผมถึงถามคำถามนี้เหรอครับ เพราะสถานที่พวกนี้ครับ มันล้วนมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือความสกปรกนั่นเองครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะ ถ้ามันเข้าบ้านคุณได้เนี่ย ผมว่ามันก็สามารถไปได้ทุกที่แล้วแหละ อาจจะเป็นกองขยะ หรือไม่ก็คลองน้ำเน่าข้างบ้านคุณ ก็เป็นไปได้นะครับ ถึงหนูจะขโมยอาหารของคุณไป แต่สิ่งที่หนูทิ้งไว้ก็คือเชื้อโรคนั่นเอง มีงานวิจัยเชิงสถิติพบว่าหนูเนี่ยสามารถเป็นพาหะของโรคได้ถึง 35 ชนิดด้วยกัน แต่ถ้าจะเอาที่ได้ยินกันบ่อยๆเลยนะครับ ก็จะหนีไม่พ้นโรคฉี่หนูหรือ leptospirosis นะครับ กาฬโรค รวมไปถึงโรคพยาธิใบไม้ในตับ โรคพยาธิตัวบวม แล้วก็โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ แค่ฟังก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยหนูสำหรับการที่หนูมันเข้าบ้านพวกคุณเนี่ย ผมว่าในอินเทอร์เน็ตคงมีคำตอบให้คุณผู้ฟังอยู่แล้วล่ะครับ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องนึกถึงเสมอเลยก็คือความสะอาดนั่นเอง เพราะว่าตราบใดที่บ้านคุณสะอาดเนี่ย โอกาสที่หนูจะรุกรานมาที่บ้านเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วย นั่นแหละครับคือสิ่งที่หนูได้ให้เราไว้เมื่อจากไปพร้อมอาหารจากเรา เป็นของฝากที่ไม่พึงประสงค์กันเลยทีเดียว ไหนๆวันนี้คุณผู้ฟังได้อะไรจากเราไปบ้างนะต้า
ดูเหมือนว่าความเชื่อในวันนี้ที่ว่าหนูชอบกินชีสจริงหรือไม่เนี่ยจะสามารถสรุปได้ว่าไม่จริงนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าหนูเนี่ยมันไม่ได้กินชีสเพราะว่ามันชอบชีสแต่ว่าเพราะว่าชีสเนี่ยมันเป็นอาหารที่เข้าถึงง่ายนั่นเอง ซึ่งก็อย่างที่ว่าไปนะครับในสมัยก่อนเนี่ยชีสมันคงเป็นอาหารที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดของหนูแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะครับ ทุกวันนี้มีอาหารหลากหลายรูปแบบที่หนูสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้มันเลือกของที่มันชอบจริงๆได้มากกว่าหรือก็คือจะเป็นในส่วนของอาหารที่มีความหวานนั่นเอง เป็นภาพจำตั้งแต่โบราณตั้งแต่เด็กๆที่พวกเราจำกันมานะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ก็ไม่คิดมาก่อนว่ามันจะมีที่มาที่ค่อนข้างจะแปลกจากปกติไปสักหน่อยนั่นเองนะครับ ยังไงก็ตามก็ระวังหนูเข้ามาวุ่นวายอาหารของเรานะครับเพราะว่าหนูเนี่ยมันเป็นอันตรายต่ออาหารและสุขภาพคนได้นั่นเอง หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะทำให้คุณได้ข้อเท็จจริงของความเชื่อเดิมๆที่มีอยู่มานานมากๆแล้ว วันนี้It's a Mythก็ขอลาไปก่อนครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ